ค่ะ
เกิดเหตุระทึกครับ ปรากฏว่าช้างตกใจเครื่องเสียงที่มีคนเอามาเปิดในงานวันไหลเกาะช้างครับ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปชนนักท่องเที่ยวมีคนบาดเจ็บด้วยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชม
อ๋อ ตัวใหญ่อะ
คือตอนนี้ช้างสงบลงแล้วนะ
ค่ะ
หลังจากที่ช้างสงบลงแล้ว ควาญช้างเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ก็ช่วยกันควบคุมช้างพลายอายุ 35 ปี เจ้าหน้าที่ก็ให้ยาซึม แล้วก็ผูกเชือกเข้าที่ขาทั้งสี่ข้าง ก่อนจะใช้เชือกดึงเพื่อลากกลับไปผูกยังปางช้างครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยช้างเกิดความเครียดจากอากาศร้อน บวกกับตกใจเครื่องเสียงที่มีคนนำมาเปิดในงานสงกรานต์วันไหลเกาะช้างครับก็เลยทำให้ช้างเนี่ยวิ่งหนีเตลิดไปชนกำแพงรั้วล้ม แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์1คัน รถมอเตอร์ไซค์อีก2คันเสียหายครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีน2คนกำลังเดินชมวิวกำลังชมวิวอยู่บนหลังช้างอยู่นะฮะ
ค่ะ
นั่งอยู่บนหลังช้างกำลังชมวิวกันอยู่ แล้วบทว่าทำให้หนึ่งในนักท่องเที่ยวเนี่ยถูกสะบัด ตกลงไปโดนงาช้าง
อืม
แล้วบริเวณขมับขวาเนี่ยเป็นแผลด้วยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะ
คือผู้ที่เขามีความเชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมของช้างอะนะเขาก็วิเคราะห์ว่าเป็นไปได้ว่าคือพอช้างมันได้สติแล้วมันอาจจะรู้ตัวว่ามันทำผิดมันก็เลยวิ่งหนีเตลิดลงทะเลและไม่ยอมกลับขึ้นฝั่งควาญช้างจึงประสานให้ทหารเรือเนี่ยต้อนช้างกลับขึ้นฝั่งก่อนที่เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จะฉีดยาซึมแล้วก็ควบคุมช้างได้นะคะ
ครับ
ปกติเห็นปางช้างเขาบอกว่ามันตัวนี้มันดื้อ มันก็กลัวเจ้าของจะทำโทษแล้วมันทำผิดก็เลยหนีลงน้ำ หนีซนหนีลงไปในน้ำแล้วกลัวจะทำผิดไม่ขึ้นมา อันนี้ก็มันนักท่องเที่ยวเยอะก็เลยต้องควบคุมป้องกันมันเป็นเหตุสุดวิสัยนิดหน่อยนะช้างมันจะดื้อหน่อยตอนนี้ก็ที่เขาแจ้งมาลงน้ำ
เอาล่าสุดครับตำรวจที่สภ.เกาะช้างจังหวัดตราดก็เข้าไปสอบปากคำนักท่องเที่ยวชาวจีน2คนที่โรงพยาบาล อาการล่าสุดก็ปลอดภัยแล้วนะครับนักท่องเที่ยวไม่เอาความแต่ว่าขอให้เจ้าของปางช้างเนี่ยรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดครับซึ่งเจ้าของก็พร้อมรับผิดชอบโดยคาดว่าจะมีการออกโรงพยาบาลเนี่ยออกจากโรงพยาบาลในช่วงบ่ายวันนี้ครับก่อนจะเดินทางกลับมาที่กรุงเทพครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ